สวัสดีครับ วันนี้คามิวมานั่งไก่หมุน <laughs> ไก่หมุน ไก่กุ๊กกุ๊ก <laughs> แต่คามิวนั่งอยู่ตรงกลาง ใช่ไหมลูกคามิวนั่งอยู่ตรงกลางนะ เมื่อกี้คามิวไปเล่นสไลเดอร์มาแล้วที่สวนลมใช่ไหม ตอนนี้กลับมาเล่นที่ที่ไหนลูก
โจโจ
คอนโด คอนโดเราก็มีสไลเดอร์นะ ไหนชวนเพื่อนมาเล่นสิ ชวนยังไง มามา พูดเร็ว มามา มาเล่นสไลเดอร์กันครับ
จาง
ยิ้มหวานหน่อย ส่งจุ๊บหน่อย หัวเราะหน่อย ร้องไห้หน่อย แลบลิ้นหน่อย เทที่เสยผมหน่อย หล่อหล่อหน่อย ไหนหันมาสิหล่อไหม <laughs> ไปแล้วบ๊ายบาย อ่ะบ๊ายบายหน่อย ยิ้มหวานน่ารักจังเลย ไหนชมตัวเองสิ น่ารักจังเลย
จางเน
ไม่เห็นเลย ไม่เห็นปากเลย ไหนพูดสิ น่ารัก
จางเน
<laughs>